เอาระดับน้ำจากบนหัวตัวยูอ่ะตัวยูอ่ะวางได้
เอา เอาออกทีหลัง เขาใช้ไปแล้ววัดไปแล้วหกเส้น
ไอ้ชัยชัยอย่าไปจับผนังเขามากเดี๋ยวผนังเขาดำ ไม่ต้องไปแตะ มาจับปูที่บางปูครับวันนี้
หัวหน้าไปหาเหล็กมาไป
ทำไม
เอาเหล็กเสียไปก็ได้
ทำไมอ่ะไม่ถึงใช่ไหม
รถมันอยู่แค่นี้ครับเหล็กมันนี่ประมาณนี้
เออมันโกง
ไอ้หาหาเหล็กเหล็กเหล็กเส้นก็ได้มั้ง เหล็กเหล็กที่ดึงกินอ่ะ สองเส้นอ่ะ
อ้าวแล้วไม่มีเกลียวยาวๆเหรอ
เอานี่ก็ได้นี่นี่นี่ เอาแม่งหัวนี่เลยเอาจอกแม่งเลย ฉลาดนะครับ
ไลฟ์สดไลฟ์สด